Better, better, better.
สวัสดีครับวันนี้วันที่ 26 มิถุนายน 2567 สถานการณ์ก็ยังคงไซด์เวย์อยู่ด้านข้างไปทางด้านข้างนะครับสำหรับราคาคริปโตนะครับ จะเห็นได้จากตอนนี้บวกไป 43,000 บาทนะครับ 43,000 บาทนะครับแล้วก็คริปโตที่เป็น USD ก็บวกไป 553 ดอลลาร์นะครับ 553 ดอลลาร์นี่นะครับ จะเห็นแบบนี้นะครับมันเป็นการขึ้นชั่วคราวนะครับ ตัวลูน่าก็ขึ้นไป 0.31 นะครับ ก็คือเหมือนกับการขึ้นไปชั่วคราวนะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่า มาดูแนวโน้มของตัวดาวโจนส์นะครับ ดาวโจนส์ติดลบไปเมื่อคืนนี้นะครับเมื่อคืนติดลบไปนะครับเพราะฉะนั้น ช่วงเย็นๆราคาก็อาจจะย่อตัวก็เป็นได้นะครับ ราคาของเขานะครับ เห็นว่าราคานั้น ปิดมาลบนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็เป็นแนวโน้มให้เห็นว่า ราคาคริปโตอาจจะย่อตัวนะครับเนื่องจากดาวโจนส์นั้น ลงมาแรงนะครับ แต่ก็ยังคงเป็นจังหวะแนวโน้มขาขึ้น ก็คือ sideway ไปด้านข้างถึง sideway ขึ้นไปนั่นเองเพราะหลายๆเหรียญนั้นก็ เริ่มบวกขึ้นมานะครับบวกขึ้นมาบางตัวก็แดงบ้างบางตัวก็บวกขึ้นมาบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้ลุงก็จะมาแนะนำนะครับมาแนะนำเครื่องมือนะครับ หรือ indicator นี่ครับที่ใช้ในการ ดูนะครับ indicator ที่ลุงจะมาแนะนำวันนี้ก็ เรียกว่าเป็น indicator ที่ เรียกว่า PIVOT นะครับ PIVOT นะครับ PIVOT นะครับ วิธีการดูของเขานะครับเอาวิธีการดูก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าราคานะครับ ถ้าราคา อยู่ด้านบนหรือขาขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าราคายืนอยู่เหนือเส้นของเขาอันนี้คือเส้นล่าสุดของเขาใช่ไหมครับ ถ้าราคาอยู่ด้านบนแสดงว่าเป็นขาขึ้นนะครับ ถ้าด้านบนนี้ก็คือเป็นขาขึ้นนะครับ ขาขึ้นนะครับ คือไม่เป็นไรนะลุงเขียนไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ถ้ามันอยู่ด้านล่างแบบนี้อันนี้คือมันอยู่ด้านบนแล้วก็ ราคาอยู่ด้านล่างแสดงว่ามันเป็นขาลงนะครับ แสดงว่าเป็นขาลง เราดูง่ายๆอยู่แค่นี้เองนะครับ คือถ้า ราคาอยู่ด้านล่างของราคา ของแท่งเทียน ก็คือเป็นขาขึ้นถ้าราคาอยู่ด้านบนของแท่งเทียนก็เป็นแนวโน้ม sideway down ลงมา แล้วก็ คือเราจะดูง่ายๆแค่นี้เองนะครับ คือวันนี้ก็มานำเสนอตัวที่เป็น indicator นะครับ พอดีลุงไปเจอใน Facebook มานะครับใน reel ของ Facebook นะครับ เขาก็เล่ามาให้ดูนะครับ แล้ววิธีการเรียกขึ้นมาใช้งานนะครับ เราก็ แค่เรียกตัว ฟังก์ชันของ indicator ขึ้นมานะครับ แล้วก็ พิมพ์คำว่า PIVOT นะครับ พิมพ์คำว่า PIVOT นะครับ อันนี้มันมีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าลุงจะพิมพ์ให้ดูนะครับคำว่า PIVOT นะครับ มันก็จะขึ้นมา เราก็ใช้ PIVOT Standard นะครับ ก็คือใช้ตัว PIVOT Standard เราก็กด PIVOT Standard เข้าไป พอกด PIVOT Standard เข้าไปเสร็จ เราก็ต้องไปตั้งค่า เปลี่ยนค่าตัวเดียวนะครับ ตั้งค่าตัวเดียวนะครับ คลิกที่ PIVOT Standard แล้วก็ไปที่ตั้งค่าของเขานะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตัวที่เราจะตั้งค่าก็คือตัว PIVOT Time Frame นะครับ ปกติมันจะมีคำว่า Auto นะครับ หน้านี้มีคำว่า Auto ใช่ไหมครับ แต่เราจะเปลี่ยนเป็น Time Frame Day นะครับ Daily นะครับ หรือว่าท่านจะไปใช้ใน Time Frame อื่นๆ จะไปใช้ใน Weekly Monthly หรือ Quarter อะไรก็ได้นะครับ ถ้าท่านจะ ขยายเข้าไปดูนะครับ แต่ว่าอันนี้จะใช้ Week Daily นะครับ ใช้ Daily เสร็จนะครับ เราก็จะมา มันจะเห็นว่ามันมั่วๆนะครับ แต่ว่า ให้เรามา ตรงที่ตั้งค่าสีมันนะครับ ตั้งค่าสีมันนะครับ สีของมันเนี่ยนะครับ สีของมันให้เห็นเด่นชัด แต่ตัวที่เป็นตัวอื่นเนี่ย time frame อื่นเนี่ย เราก็เอาออกไปนะครับ เอาออกไปนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมองไม่เห็นมันจะมั่วกันไปหมดนะครับ เราก็มาตั้ง 2 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว P ตัวเดียวนี่นะครับ ตัว P นี่นะครับ ก็ให้มันเป็นสีที่เราเห็นเด่นชัดนะครับ เอาสีที่เราชอบใจและเห็นเด่นชัดนะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ ตกลง ก็จะเป็นอย่างที่ท่านเห็นมานะครับ ก็จะมีให้เห็นว่า ตรงไหนควรซื้อ ตรงไหนควรขายนะครับ อันนี้คือดูง่ายๆนะครับ แต่จริงๆแล้วเราดูซื้อดูขายให้ชัดเจนก็คือดูจาก MACD กับ RSI แต่ตัวนี้มันจะมาบอกมันจะรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างว่าเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้มันจะดูง่ายขึ้นมาเห็นไหมครับ มันก็เลยดูง่ายขึ้นมานะครับ ตัวนี้เป็น ตอนนี้ก็คือตัวนี้เป็นขาขึ้น ขาขึ้นก็คือ เข้าซื้อได้นะครับ ราคาก็ ลองดูแล้วก็ลองเข้าซื้อราคาก็จะค่อยไซด์เวย์ขึ้นไป และเป็นขาขึ้นไปนั่นเอง อันนี้เราดูจากตัว BTC นะครับ ถ้าเราดูตัวอื่นๆดูจาก Luna เราจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ดูจาก Luna นะครับ Luna ก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ คือมันราคาอยู่ที่ 0.0030 ใช่ไหมครับ มันยังคงเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ ราคาก็จะ sideway ขึ้นไปนะครับ คือไม่ต้องไปดู time frame ต่างๆ ถ้าเข้าไปดู time frame ต่างๆ มันก็ยังคงเป็นบอกขาขึ้น อย่างเช่น time frame 4 ชั่วโมงนี่นะครับ มันก็ยังเป็นขาขึ้นขึ้นไปนั่นเอง แล้วก็ จะสังเกตเห็นว่านะครับ พอดีเราเข้ามาดูใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย จะสังเกตว่า Bollinger Band เริ่มบีบเข้าหากันนะครับ การที่ Bollinger Band บีบเข้ามาหากันนะครับ เพื่อ เร่งเร้าราคาให้เลือกข้างนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนราคาเขาเลือกข้างเป็นขาขึ้น เพราะว่า มันยืนอยู่บนกึ่งกลาง Bollinger Band เรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นราคาจะ เค้นราคาให้ sideway ขึ้นไปนะครับ มันจะเค้นราคาดันราคาให้สูงขึ้นนะครับ อันนี้คือ time frame 4 ชั่วโมง แล้วก็สังเกตเห็นว่าราคาต่างๆนั้นเป็นขาขึ้น เพราะว่า มันมีราคา ของ pivot นี้ลง อยู่ด้านล่างนะครับ ก็เป็นจังหวะให้เห็นว่ากำลังกลับตัวขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เข้าเก็งกำไรที่ Luna ได้เลยนะครับ time frame 4 ชั่วโมง แต่ถ้าเพื่อความแน่ใจเราก็ย่อไปดูทุกๆ time frame นะครับว่าราคามันเป็นขาขึ้นจริงหรือเปล่า ค่อยเข้าซื้อรับพิจารณาจากตรงนั้นนะครับ แต่เราดูเบื้องต้นแล้ว คือ ราคามันเป็นขาขึ้นเห็นไหมครับ มันก็ขึ้นไปที่ 0.0031 นะครับ แล้วก็ ขีดก็อยู่ด้านล่าง ขีดไอตัว P ก็อยู่ที่ 0.030 นะครับ แต่ราคาจะวิ่งขึ้นวิ่งลง เพราะว่ามันกำลังเป็นขาขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ เอาตัวนี้ไว้พิจารณาแล้วกันนะครับ เอามาแบบง่ายๆนะครับ คือถ้าจะซื้อ ตัว P นี้ต้องอยู่ต่ำกว่า ตัวราคาแท่งเทียนนั่นเองนะครับ ก็เป็นจังหวะขาซื้อ นะครับ ก็เล่นง่ายๆแค่นี้ครับ ก็ดูกันง่ายๆแค่นี้ครับ ก็ไม่ยากเย็นอะไรก็เลยนำมาให้ท่านนักทุนได้ลองไปใช้ดูนะครับสำหรับ PIVOT นะครับ สำหรับ indicator ที่เรียกว่า PIVOT นะครับ จะเล่นสั้นเล่นยาวเล่นอะไรก็ได้ แต่ว่าโดยหลักเขาจะใช้ เป็น time frame day นะครับ เป็น daily นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ทีนี้ไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัวเสริมนะครับ แต่ว่าโดยหลักการของเรานะครับ เราก็ยังคงยึดมั่นตัว Bollinger Band แล้วก็ Linear Regression นะครับ ราคาของ Bollinger Band และ Linear Regression เริ่มบีบเข้ามาหากันแล้วนะครับ ตัวด้านล่างด้านบนเริ่มบีบเข้าหากัน ราคามันก็จะคงจะต้อง sideway ขึ้นไปนะครับ sideway ขึ้นไปชนตรงกลางตรงนี้ก่อน ชนเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band ตรงนี้ก่อนที่ราคา 0.0035 นะครับพอชน 0.035 เสร็จราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปชนด้านบนที่ มันย่อลงมาก็จะประมาณ 0.0040 นั่นเองนะครับ พอชนตรงนี้เสร็จมันก็ต้องมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่า กรอบของ linear regression นั้น มันอยู่ที่ตรงไหนนะครับ แล้วราคาก็จะพุ่งขึ้นไปที่กรอบ linear regression นั่นเองนะครับ เราก็ทำการใส่กรอบ linear regression เข้าไปเพื่อดูทิศทาง สูงสุดและต่ำสุดของเขานะครับ ของการเคลื่อนที่ของเขานั่นเองนะครับ ก็ข้อมูลแล้วก็ มา คือส่วนใหญ่จะไม่ได้แก้ไขอะไรนะครับ นอกจากว่าทำสีให้เด่นชัดขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้ก็คือจุดสูงสุดของมันที่มันจะขึ้นไปชนได้นะครับ ก็คือมันจะไปชนที่ 0.040 นะครับ เขาจะไปชนที่ 0.040 มาชนตัวนี้ก่อนพัก sideway แล้วก็มาชนตัวนี้พัก sideway นะครับ เป็นจุดสูงสุดของมัน เพราะว่า แนวทางของตัว linear regression ที่ sideway down นะครับ ราคาก็สูงสุดก็อยู่ที่ 0.042 นั่นเองนะครับ ก็ต้องลุ้นกันต่อไปสำหรับ ท่านนักทุนนะครับ อย่างของลุงก็ติดดอยที่ 0.040 นะครับ ย้ำแล้วย้ำอีกนะครับ ว่าติดดอยอยู่ 0.040 ซึ่ง เราก็ไม่รีบนะครับ เพราะว่าดูจากท่าทางท่าทีแล้ว เขาก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าเขาจะค่อยๆ เปลี่ยนทิศทางนะครับ ก็เราก็ยังคงต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือ BTC แล้วก็ Luna นะครับ แล้วก็เครื่องมือที่เอาเข้ามาให้ดูง่ายๆใช้ง่ายๆนะครับ มาดู IOST นะครับ เป็นจังหวะขาขึ้นหรือเปล่านะครับ ดูจังหวะของเขานะครับ IOST นะครับ เดิมทีลุงก็ให้ไว้นะครับว่าควรจะเข้าที่ 0.023 รับไว้ แล้วก็เป้ามันจะไปที่ 0.039 นะครับ ทีนี้ก็กำลังจะค่อยๆไปชนกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ อันนี้เราก็ดูกันง่ายๆนะครับ ยังไงมันก็จะมาชนกึ่งกลาง Bollinger Band คือมาชนตรงนี้อยู่แล้ว ราคาจะพุ่งมาชน ก่อนที่มันจะไปที่ 0.039 หรือไอ 3 3 กว่าๆนี่นะครับ 30 แล้วกันนะครับ พอมาชนที่ 0.030 มันก็จะค่อยขึ้นไปที่ 0.039 นะครับ มันจะค่อยๆค่อยๆ turn around หรือค่อยๆ rebound ราคาดีดกลับขึ้นไปนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่าน อดทนรอได้ ท่านก็ ลุ้นแล้วก็เข้าเก็งกำไรเอาไว้นะครับ ก็อย่างที่เรียนให้ท่านทราบว่าราคามันจะกลับไป หลังออกพรรษาหรือว่าประมาณวันเข้าพรรษานะครับ ก็คือประมาณกรกฎาคมนะครับ ราคามันจะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงนะครับ อย่างที่ลุงเคยเรียนท่านทราบว่าราคาของมันเนี่ย มันจะเป็นไปตามกรอบนะครับ เมื่อมันลงมาต่ำสุดนะครับ เมื่อวานเราบอกว่าเรารอสัญญาณแท่งเทียนสีเขียวใช่ไหมครับเมื่อวานนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครดูคลิปของเมื่อวานนะครับ ลุงก็บอกว่าวันนี้นะครับแท่งเทียนมันต้องเป็นแท่งเทียนสีเขียวยาวนะครับ เพราะว่ามันจะสัญญาณเป็นสัญญาณการ rebound หรือการดีดกลับของราคานะครับ อย่างที่ลุงเล่าให้ท่านฟังนะครับว่า 3 แท่งเทียนนะครับแท่งเทียนแรกจะเป็นสีแดงนะครับ แท่งเทียนที่ 2 จะมีไส้เทียน ยาวอยู่ด้านล่างหรือด้านบนนะครับแล้วก็วันที่ 3 นี้แท่งเทียนสำคัญคือราคาจะต้องเป็นแท่งเทียนสีเขียว จะให้ดีคือราคาสีเขียวต้องมากกว่าสีแดงของวันนี้นะครับของเมื่อวันซืนนะครับ แต่ตัวนี้ มันยังคงไม่มากนะครับก็แสดงว่า ราคามันอาจจะกลายเป็น ราคาสีแดงก่อนของวันถัดไปนะครับแต่ว่าวันนี้ยังไงต้องเป็นแท่งเทียนสีเขียวนะครับ นี่คือศาสตร์ของแท่งเทียนนะครับ หลังจากที่เราดูศาสตร์ของ pattern ดูศาสตร์ของElliott Wave แล้วก็มีศาสตร์ของแท่งเทียนนะครับสรุปว่าศาสตร์แท่งเทียนบอกว่าราคากำลังดีดกลับหรือ turnaround หรือ rebound ราคากลับขึ้นไปนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแนวโน้มสั้นๆให้ท่านได้ดูกัน ก็อย่างที่บอกว่าเมื่อวานก็บอกว่าถ้าวันนี้มีแท่งเทียนสีเขียวนั่นคือสัญญาณการ rebound ของราคานะครับ ก็ชัดเจนนะครับชัดเจนทุกอย่างนะครับ แล้วก็เข้าไปดูใน Luna Luna ก็เป็นสัญญาณอย่างไรนะครับ หลังจากที่เขา สัญญาณค่อยๆกลับ turnaround ราคาขึ้นมานะครับราคาก็ค่อยดีกลับขึ้นมา แล้วก็สัญญาณแบบนี้ก็คือเป็นแท่งเทียนที่บอกว่าราคา ถ้าเปิดราคาในวันพรุ่งนี้นะครับราคาจะเปิดเท่าเดิมก็คือจะเปิดที่ 0.0031 นะครับ คือถ้าเป็นแท่งเทียน ที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง แบบนี้ถ้าเขาปิดแบบนี้นะครับถ้าวันนี้เขาปิดแบบนี้ จะเป็นการยืนยันว่าสัญญาณ จะเปิดในวันถัดไปของวันพรุ่งนี้คือราคาเท่าราคาปิดก็คือ 0.0031 แล้วก็ราคาจะพุ่งขึ้นไปนะครับจะมากกว่า 0.0031 นะครับ เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แล้วก็เราก็ยืนยันด้วย ตัว Pilot นะครับ Pivot นะครับขออภัยนะครับตัว Pivot นะครับ ตัว ถ้าเราจะดู Pivot ก็ต้องลบเครื่องมือออกเครื่องมือหนึ่งนะครับเราลบตัว Relation แล้วกันแล้วก็ ใส่ตัว Pivot Point Standard เข้าไปนะครับคลิกที่ Pivot Point Standard นะครับ แล้วก็ไปตั้งค่า Pivot นะครับ ก็ไปตั้งค่านะครับ ตั้งค่าด้วยการเอาตัว Pivot ตัว R1 R2 S1 S2 นี่ออกนะครับ แล้วก็เลือกสีเอาเป็นสีสดๆสีขาวแล้วกันนะครับให้เห็นเด่นชัดขึ้นมาแล้วก็ ใช้ time frame daily นะครับ นี่นะครับเราปรับอยู่ 2 แบบนะครับ 2 ตัวก็คือ pivot time frame แล้วก็ pivot ราคาไอ้ตัวเส้นต่างๆนะครับ พอเสร็จแล้วก็กดตกลงนะครับ ก็จะเห็นว่า pivot เขาก็บอกว่าตอนนี้มันเป็นขาขึ้นนะครับ ขาขึ้นนะครับ มันเป็นขาขึ้นก็ดูง่ายๆนะครับ ถ้าราคายืนเหนือ pivot นะครับ ราคา pivot ตัว P นะ P ล่าสุดอยู่ที่ 0.030 ใช่ไหมครับ ตัวล่าสุดนี้อยู่ที่ 0.030 แล้วราคายืนเหนือ 0.030 ก็แสดงว่าราคา มีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อนะครับ ตัวที่เป็น pivot สีแดงนี้ มันมาจากอะไรพอดีว่ามันมาเยอะเกินไปนะครับ เข้าไปดูว่าเรายังไม่ได้เอาตัวไหนออกหรือเปล่านะครับ แสดงว่าใช่นะครับ เรายังไม่ได้เอา R2 ออกนะครับ กดเอา R2 ออกนะครับ เนี่ยก็เป็นแนวโน้มจังหวะขาขึ้นนะครับให้เห็นเด่นชัดนะครับ ก็ เครื่องมือก็ใช้อยู่แค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรยากนะครับ ลุงก็จะพยายามหา แต่เครื่องมือง่ายๆมาให้ท่านได้ลองใช้กันนะครับ ก็ไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องคิดมากอะไร เพราะนั้นถ้าราคาต่ำถ้าเส้น pivot ต่ำกว่า pivot นี้ต่ำกว่าราคาก็แสดงว่ามันเป็นจังหวะขาขึ้นก็คือเข้าซื้อได้นั่นเองนะครับ ก็ฝากท่านนักทุนเอาไว้ พิจารณาดูนะครับ หวังว่าจะเข้าใจกันนะครับ วันนี้ก็อาจจะมาคลิปสั้นๆแบบนี้นะครับ วันนี้ถือว่าคุ้มค่านะครับ คุ้มค่ากับเวลาลุงจะพยายามใช้คลิปให้สั้นๆ ลงไม่พูดมากไม่อะไรมากมายนะครับ เพราะว่าทุกคนก็เข้ามาดูกัน อยากต้องการเนื้อเน้นๆนะครับ ต้องการเนื้อเท่านั้นไม่ต้องการ น้ำมากมายนะครับ วันนี้ก็ ให้เนื้อเน้นๆเลยนะครับ ก็ดูจังหวะของลูน่าก็กำลังจะกลับขึ้นไปนะครับ เราก็ลุ้นกันนะครับ ก็ฝากท่านทุนกดแชร์ถ้าเกิดท่านเข้ามาใหม่เนี่ยก็ถ้าท่านยังดูไม่เข้าใจท่านก็ลองไปดูกับคลิปก่อนหน้านะครับ ตั้งแต่ต้นปีมานะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกรุณากดแชร์ กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ กราบขอบพระคุณสำหรับท่านสมาชิกที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามา ตัวนี้ก็ประมาณเริ่มต้นด้วย สมาชิกขั้นต่ำก็ประมาณสัก 35 บาทหรือ 30 กว่าบาทนะครับ ต่อเดือนนะครับ ก็ คือลุง เข้าใจว่าทุกคนนั้นมีภาระมีสิ่งที่ต้องใช้จ่ายนะครับ เพราะนั้นลุงก็พยายามที่จะไม่ อยากให้ทุกคนต้องไปเสียค่านู้นค่านี้ค่าอะไรมากมายนะครับ เราก็ไปต้องไปเสียการลงทะเบียนเพื่อจะไป เรียนคอร์สนู้นคอร์สนี้นะครับลุงไม่สนับสนุนให้ไปเรียนนะครับแต่ว่า อะไรที่เป็นของฟรีมันมีอยู่ในอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะครับเช่นคลิปของลุงเนี่ยลุงก็บอกทุกสิ่งทุกอย่างอย่างละเอียดนะครับว่า ถ้าราคาเท่านั้นเป็นอย่างนี้เท่านี้เป็นอย่างนั้นจะดูจังหวะต้องดูอะไรบ้างและมีใช้เครื่องมืออะไรบ้างก็ดูได้จากคลิปของลุงแค่นี้ท่านเข้าใจในคลิปของลุงทุกคลิปเนี่ยท่านก็ไปสามารถหากินได้แล้วนะครับหมายว่าไปท่องทุกยุทธจักรได้ทั่วโลกอยู่แล้วไอ้ทั่วทุกกราฟอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปเสียเงินลงทุนอะไรให้มากมายนะครับ แต่ว่าท่านต้องเรียนรู้นะครับต้องเข้ามาเรียนรู้หาสิ่งฟรีๆแล้วก็เอาสิ่งเล็กสิ่งน้อยเข้าไปนะครับอย่างวันนี้ลุงก็แนะนำให้เห็นว่า PIVOT นั้น เขาใช้กันยังไงมันใช้ง่ายๆใช่ไหมครับก็ถ้ามันเป็นขาขึ้นมันก็จะเป็นจังหวะ มันก็ลงอยู่ต่ำกว่าราคาแค่นั้นเองนะครับ ดูตัวอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อความชัดเจนดูซิลิก้าแล้วกันนะครับไปดูว่า PIVOT มันอยู่ตรงไหนนะครับ PIVOT ก็อยู่ต่ำกว่าราคานะครับ เป้าเดิมนะครับเป้าเดิมที่ลุงให้ไว้นะครับ ก็ยังเป็น 0.64 นะครับแต่ตอนนี้ราคามันขึ้นไป 0.65 นะครับ ก็ราคาจะค่อยๆเป็นค่อยๆขยายขึ้นไปตามที่ลุงแนะนำนะครับ เป้าใกล้สุดก็อยู่ที่ 0.9 นะครับสำหรับซิลิก้านะครับ ส่วนตอนนี้ราคามันก็เลยค่อยๆดีดกลับขึ้นไปแล้วการบีบตัวเข้ามาการของ Bollinger Band นะครับ มันก็ค่อยๆบีบนำร่องเข้ามานะครับ แล้วเพื่อให้ราคาค่อยๆขึ้นไปที่กึ่งกลางของ Bollinger Band นะครับ ก็ยังไงซะมันจะต้องขึ้นไปที่กึ่งกลาง Bollinger Band พอขึ้นไปกึ่งกลาง Bollinger Band RSI เมื่อชี้ขึ้น MACD ชี้ขึ้นราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ด้านบนของ Bollinger Band นะครับพอมาด้านบนเสร็จปุ๊บ ราคามันก็จะดีดกลับขึ้นไปอีกเล็กน้อยไปที่ 0.0090 ไปที่เป้าที่เราเคยวางเอาไว้ที่ 0.90 นะครับ เพราะนั้น ราคามันก็จะค่อยเป็นไปแล้ว ก็เป็นไปตามวันที่วันเวลาที่เราบอกว่ากรกฎาคมหรือ ออกพรรษานะครับ จะเป็นวันที่ทุกคนจะได้ตังค์นะครับก็คือว่า ถ้าเราช้อนซื้อในวันนี้นะครับ เงินเดือนของเราราคามันก็จะตอบแทนให้ในวัน ออกพรรษานั่นเอง ก็เพื่อให้ทุกคนไปเที่ยวออกพรรษานะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาให้ความสนใจแล้วก็คือมาเรียนรู้แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างลุงก็อธิบายอย่างง่ายๆให้ทุกคนได้เห็นว่าจริงๆแล้วเรื่องกราฟเรื่องอะไรพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องยาก แค่เรารู้ว่าแต่ละตัวนั้นมันเป็นแนวโน้มอย่างไรเรียกว่าอะไรทับศัพท์คำทับศัพท์ต่างๆให้มันดูง่ายๆนะครับ ก็พูดมามันก็มีแต่เนื้อทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ลอง แกะเอาน้ำเน้นเนื้อไปนะครับอย่าเอาน้ำไปนะครับ ก็ฝากท่านด้วยนะครับขอบพระคุณที่ท่านยัง ให้ความกรุณา กับลุงแล้วก็ช anel นี้เอาไว้นะครับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ มาดูรายละเอียดของช่องของลุงเทรดคริปโตนะครับว่าดูยังไง ตรงนี้เราก็จะดูตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ตรงคำว่าเพิ่มเติมพอคลิกเข้าไปก็จะมีขึ้นมา ถ้าเป็นของ YouTube ของ iPad ก็จะมีด้านข้างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เข้าไปที่เพิ่มเติมลุงก็จะเขียนไว้นะครับว่ามีอะไรบ้าง เปิดบัญชีลงทุนง่ายๆนะครับกับ Bitkub นะครับลิงก์นี้คลิกไปได้เลยนะครับคำเชิญชวนให้เป็นสมาชิก Open Source Line นะครับก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับนอกนั้นก็เป็นรายละเอียดของลุงเฉยๆนะครับก็ให้ท่านได้รับทราบเอาไว้ในคลิปแต่ละคลิปนี้เขาจะมีรายละเอียดถ้าเราย่อคลิปลงมาแค่นั้นเองฝากไว้ด้วยนะครับ
Better, better, better. Baby Monster.